มะม่วงหาว มะนาวโห่ น่าปลูกไว้เป็นซุ้มที่บ้านไหมอะคะมีอะไรที่ต้องรู้ก่อนปลูกบ้าง แล้วก็มีข้อจำกัดอะไร ที่ต้องพึงระวังในการปลูกผลไม้ชนิดนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาคุยกันค่ะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆและเรื่องราวดีๆ อย่าลืมกดติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ GET 2 Know พาคุณมาทำความรู้จักกับการปลูก มะม่วงหาว มะนาวโห่ เพื่อเป็นซุ้มประตูหน้าบ้านนะคะ มันมีข้อจำกัดอะไรที่เราต้องรู้บ้างค่ะ เรามาดูข้อดีก่อนนะคะ สวยงามค่ะ อันนี้ก็คือเหมาะกับการอยู่ซุ้มหน้าบ้าน โดยเฉพาะลูกของมันนะคะ เวลาสุกเนี่ย มันจะเป็นสีแดงปลั่งทั้งต้นเลยนะคะ มองมาก็จะเป็นเหมือนเป็นไม้ประดับด้วย เป็นผลไม้ที่เป็นไม้ประดับด้วยค่ะ ยิ่งเวลาฝนตกนะ มีละอองน้ำมาเกาะที่ลูกของมันเนี่ย มันดูมีเสน่ห์ทีเดียวค่ะ แล้วใบมันก็เขียวสวยใบเล็กๆเนี่ย สวยงามทีเดียวนะคะ อันนี้ก็อยากให้ดูภาพลูกมันชัดๆอีกทีนึง นี่ยังไม่แดงเต็มที่นะคะ ยังไม่สุกดี ก็ยังสีโอเคมากเลยค่ะ กิ่งมันแข็งแรงทนทานเหนียวจริงๆค่ะ เดี๋ยวจะเอาให้ดูนะคะว่าเนี่ยตั้งใจจะตัดกิ่งเล็กๆเองนะคะ ยังตัดค่อนข้างจะขาดยากมากๆเลย ทีนี้พอกิ่งมันเหนียวทนทานอย่างเงี้ยค่ะ เหมาะกับการเป็นรั้วหรือว่าเป็นซุ้มหน้าบ้าน ซึ่งไม่ว่าจะใครมาโดนหรืออะไรเงี้ย มันก็ไม่เป็นไร คือมันเหนียวมากๆอ่ะ จริงๆกิ่งเล็กๆแค่เนี้ย กรรไกรตัดตึ๊บก็ได้ แล้วกรรไกรใหม่เลยนะคะ บิดเข้าไปนะคะ คือกว่าจะได้กิ่งเนี่ยนะคะ กิ่งเล็กๆเนี่ย ได้แผลเป็นหลายแผลเลยค่ะ เนี่ยตั้งใจจะตัดเพื่อไปชำอย่างเงี้ย อันนี้ยังไม่ออกอีก คิดดูนะ เหนียวขนาดนี้นะคะ พอมันเหนียวแล้วก็แข็งแรงแบบนี้นะคะ เราก็เลยเอาไว้ริมรั้วเพื่อทำซุ้มหน้าบ้านค่ะ คุณสมบัติพิเศษอันหนึ่งก็คือการดูแลง่ายค่ะ ไม่ค่อยเป็นโรค มีแมลงรบกวนอะไรเงี้ย ไม่ค่อยมีนะคะ เราก็ปล่อยไว้เลย อันนี้เป็นคุณสมบัติอย่างหนึ่ง คือจะเป็นไม้ใหญ่ที่เป็นซุ้มหน้าบ้านได้ เดี๋ยวเราจะบอกเหตุผลสำคัญนะคะว่าทำไมเราไม่เอามาปลูกเป็นรั้วรอบบ้านเลย ปลูกเฉพาะเป็นต้นแล้วก็ทำเป็นซุ้มแค่นั้นเองค่ะ มันเป็นพืชที่มีหนามแหลมคมมากๆค่ะ เหนียวและแข็งด้วยอะทีนี้มันก็เลยกลายเป็นว่า เอ๊ะ จะเรียกมันว่าเป็นจุดแข็งหรือว่าจุดอ่อนของมันดี แต่ว่าคิดว่าเป็นสิ่งสำคัญที่คุณควรพิจารณาก่อนนำไปปลูก ถ้าใครต้องการที่จะให้รั้วมีหนาม อันเนี้ยตอบโจทย์คุณแน่นอนนะคะ กันหมากันแมวกันสัตว์เข้ามาในบ้านแน่นอน แต่ถ้ามองอีกมุมหนึ่งถ้ามีเด็กมาเล่นนะคะ แล้วล้มลงเนี่ยเจ็บแน่นอนเหมือนกัน คือหนามมันแหลมมากๆค่ะ นี่เป็นเหตุผลหนึ่งที่เราไม่เลือกเขามาปลูกเป็นผักริมรั้ว แต่ว่าทำเป็นซุ้มเพื่อต้องการผลที่สวยของมัน แล้วก็เป็นที่มีสรรพคุณทางยานะคะ
โดยเฉพาะมีสารต้านอนุมูลอิสระนะช่วยชะลอวัยแล้วก็ ลดความเหี่ยวนะของร่างกายแล้วก็ลดน้ำตาลในเลือดโอ้สรรพคุณเยอะแยะเลยนะคะหาได้จากอินเทอร์เน็ตซึ่งมีคนให้ข้อมูลเยอะแยะเลยค่ะ
คุณสมบัติอีกอันหนึ่งก็คือมันขยายพันธุ์ได้ง่ายนะคะ คุณอาจจะซื้อมาสักกิ่งเดียว แล้วก็ รอให้มันโตที่เหลือก็จะปักชำอย่างเงี้ย สามารถปักชำลงไปในดินได้เลย หรือว่าจะปักชำลงในขวดก่อนก็ได้นะคะ ก็คือตัดกิ่งมาไม่แก่ไม่อ่อนเกินไป แล้วก็เสียบแช่ในน้ำ
หรือมีฝีมือหน่อยก็ใช้วิธีการตอนกิ่งก็ได้นะคะ หรือวิธีพื้นฐานโดยทั่วไปก็คือการเพาะเมล็ดนั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะมีข้อดีคือ มันแข็งแรงแล้วก็มีรากแก้วค่ะ ข้อต่อมาค่ะ ตัดแต่งกิ่งยากมากนะคะ ก็คือนอกจากกิ่งมันเหนียวแล้วเนี่ย มันยังมีหนามแหลมอีกนะคะ แล้วมันก็มักจะชี้แล้วก็โน้มออกมาเนี่ย คือยังไงเราก็ต้องตัดแต่งกิ่งแน่นอน ก็เลยต้องถามตัวเองก่อนนะคะว่าพร้อมที่จะดูแลไม้หนามนะคะ อย่างต่อเนื่องแล้วก็ยาวนานหรือไม่นะคะ เลยฝากภาพมาดูอีกรอบนึงค่ะว่า มันมีความยุ่งยากไม่ธรรมดาที่คุณจะตัดแต่งกิ่งนะคะ ซึ่งแตกต่างจากพืชชนิดอื่นอย่างแน่นอนค่ะ confirm เลยเพราะว่าตัดแต่งพืชมาหลายชนิดแล้ว ทั้งหมดที่รวบรวมได้ค่ะ ก็คงประมาณนี้ มีทั้งข้อดีนะคะ แล้วก็ข้อจำกัดที่เราเองเห็นแล้วก็เจอมาเนาะ บางคนอาจจะรับได้ก็ได้นะคะ อันนี้แล้วแต่ตัวคุณเองค่ะ ยังไงสุดท้ายนี้นะคะ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ